เมื่อวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2565 นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2565 เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ 37 นครลำดวนเกม ณ จังหวัดศรีสะเกษ ระหว่างวันที่ 30 มีนาคม ถึง 3 เมษายน พ.ศ. 2565 ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดสุพรรณบุรี